สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขสุขคน
สบายดีพี่น้องสบายดีวัชกูทุกคนสมองสบายเด้อเนาะ ประกอบกับซองของบอตาย่ำจะเศร้าพี่น้องเอ้ย เตรียมข้าวคั่วแต่เช้า ไปเยื่องเมื่อคืนนี่ได้หนูมาตัวหนึ่ง
สมูหน่อย
หนูนะหนูผูกพี่น้องหนูผูกกันนี่ หนูผูกบวยหนูของขายเลย
สมู
สามีว่าซ้ำหมูน้อยเบิ่งเบิ่งดูเขามาเบิ่งใกล้ๆหน่อยเห็ดหนูอบโอ่งเด้ เห็ดหนูอบโอ่งเด้เนาะคือครับ
แม่เนาะว้าโธ่
นี่
อืม
เดี๋ยวเราสิไป ล่นไฟอีกเนาะไป เตรียมลงเตาเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ เราถอนค้นเรียบร้อยแล้วนี่ ขาวจั๊วะเลยด้วยน้ำห้อนนั่นนี่ ถอนด้วยน้ำห้อน
ล้นเลยบัดป๊าดโธ่
นี่
ขากะสัมพี่ซังนี่
สังเกต หางมันกูหางมันซ้ำนิ้วมือเลย
ป๊าดโธ่
แต่พอซ้ำนิ้วโป้ซ้ำนิ้วมือแต่
เจ้าไปได้ในไส
ได้ในห้องเมื่อคืนนี่
อืม
ไปกับพอน้องออนม้าเพิ่นไล่แน่แล้วก็บาวต้าจัดการแน่เมื่อคืนนี่ จนเด็กพี่น้องเอ้ย
แม่น
หิวตานอน
อืม
ได้ทั้งเฮ็ดเพื่องมาพร้อม
ได้สิแกง
ได้สิแกงทั้งเฮ็ดเพื่องแล้วก็ทั้งหนูพร้อม
ป๊าดโธ่กำลังแหม
กำลังเหลืองกำลังเหลืองพี่น้อง มึงได้บ่หนังมันโอ้ย สิล้นน่ะมันเหลืองอ่องตองเลยนี่
ป๊า
เหลืองมันนี่
ดโธ่ ข้อยก็บ่เคยกินหนูใหญ่ปานนี้เด้อข้อยก็
ได้หนูเทิกใหญ่
เทิกบ่
แมน
อืม
แล้วแล้วครับพี่น้องแล้ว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 มาเบิ่งใกล้ๆดูหางเหลืองอ่องตอง
อืม
มันคักปันหยัง
อ
ป้า
ื
เธอยังยึดยึดยังเป็นน้ำมันนี่
ม
บ่ตาล้นหมดเลยนี่ เหลืองอ่องตองแล้วครับ
อืม คั่วแล้วบาดนี้
เตรียมคั่วก่อนครับพี่น้องมาเนี่ย
แสะๆเลยเพิ่นว่า
เตรียมซ้ำแหละ
ป๊าดโธ่
เป็นพอครัวเองเลยมันนี่
พู้ อืม
เมื่อก่อนพอครัวเอง
แล้วล่ะบาด
เท่ากับหมูน้อยเลยครับผม จวดจ้า
ป๊าดโธ่
พี่น้องเอ้ย
ซำกระดอกกระเดี้ยแท้
เห็ดหนูอบโอ่งสุดยอดแต่บ่เคยเฮ็ดเห็นแต่เขาเจ้ากินนี่ซื้อ
แม่
อ่ะเดี๋ยวเตรียมซับไปตอนไปตอนได้บาดนี้
อืม
สังเกตหางมัน
อืม พ่อครัว ป๊าดโธ่
เห็ดตอนบ่ใหญ่ปานใด
มันจั่งได้หลายบ่
เห็ดตอนใหญ่มันเบิดไว้ อ่ะเห็ดตอนน้อยๆมันจัง
นานเบิด <laughs> เลยอ้อมค้องบ่
นานเบิด
เอ้า อ้าโธ่เพิ่นแล้วล่ะบาดนี้
เตรียมสิตำบักพริกตำหัวสิไข่เลยพี่น้องเอ้ย เออ
อื
แล้ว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 ใส่เบิ่งหนูเฮา
ม ป๊าดโธ่ได้บักหลายเนาะ
ป๊า ใส่บักหลายนะพี่น้องเอ้ยจวดครับพี่น้อง อ่ะใส่กระเทียมลงไปเลย
อืมใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่หลายหอมหลาย
ใส่ตะไคร้
ใส่ตะไคร้ลงไปเลย
ใส่เบิดเลยว่ากระเทียม
<laughs> ตำตำตำบัดนี้โอ้ย
มีกระเทียมกับมะพริกกับตะไคร้นี่
ตำเครื่องเทศเฮาแหละให้มันหอม ปาดเถอะ
เตรียมลงหม้อเลยบาดนี้
เอาลงเลยบัดปาดเถอะ
ซ้ำไก่น้อยอ่ะป๊าดเถอะ
ตับมันก็สำไก่พุ เครื่องเทศเฮา
ใส่เครื่องเทศเฮาเลยมีตะไคร้แล้วก็
โอ้หมกพริกล้อก็มีเนาะ
กระเทียม พริกโอ้มีหอมพริกลอย
<laughs> ขลุ่นขลุ่นให้มันเข้ากัน
สูตรนี้เฮานำใส่มาหลายเถื่อแล้วนี่
แซ่บบ่หรือว่าแนวใด
เฮาก็บ่ค่อยได้เฮ็ดมีปีนี่เฮาเฮ็ดขัวหนูเองแต่เก่าเฮาเฮ็ดบ่เป็น
ปาดโถ
ขัวไปเรื่อยๆพี่น้องป๊าดได้บักหลายหนึ่งขนาดตัวเดียวได้นี่ เมื่อคืนนี่
ได้สองตัวเลย
สองโตแต่มันไปมันบ่อยู่ตัวหนึ่งเมื่อคืนนี่โอ้เสียใจอย่างหนักมื้อหน้าเอาใหม่
เติมน้ำ
เติมน้ำลงไปเลยพี่น้องเอ้ยมันเริ่มสุกแน่เลย
ให้มันถ่วมหนู
อ่ะ กาว่าถ่วมหนู โอเคทำนี่ ได้แล้ว
ที่เห็นเพอเวอร์น่ะตับมันได้น่ะ
สังเกตตับมัน
ปาดโถสำตับไก่เนาะ
แม่น
ใส่ใบมะกรูดมะกรูดลงเลย
ใบมะกรูดลงไปเลยบาดนี้ จากนั้นก็ตามด้วย
ใบผักนางตู
ไผ่ผักอีตู่ใบยังก็ว่าเขาจะเอิ้นคนไทยเขาจะเอิ้น
สำละอิหยังเขาว่า เขาก็ว่าบ่เป็นเนาะคนลาวเป็นคนไทย
ลืมแล้ว
ลูกโดดลงไปเลย
พริกหลอ
นัว
ผงนัวครับ
ใส่หน่อยใส่
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายนัวหลาย เกลือจ้า
เกลือนิดหนึ่งครับ นี่
ใส่น้ำปลา
น้ำปลาร้าทิพรส
น้ำปลาร้าที่ปลา
เออน้ำปลาทิพรสลืมลืม
ผักหอม
หอมบัวครับ
ผักชี
ซี โอ้ยผักหอมก็จะอยากเต็มหม้อ
หมูแกะหมูเป็นขัวหนูละบ้างกว่านี่ขัวผักหอม
โอ้ใส่ผักหอมหลายก็ดีคือกัน
แม่นมันจังแซ่บเนาะมันจังดับกลิ่นนี่ก็ข้นๆเลยบัดป๊าดโถ
คนให้เข้ากัน
คนให้มันเข้ากันให้มันหอมบัดหอมกุ้มขึ้นมาป๊าดโถ
อืม
จะมันเป็นตาแซ่บเนาะบัด อืม
ป๊าดเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องกึดไว้ซะก่อนประมาณห้านาที
จะเฝ้านะพอดีเว้ย
ใกล้สุกแล้วพี่น้อง กะว่าสุกแล้วแหล้ว
ควันกุ้มกุ้ม
หอมหวนๆขึ้นมาเลย เนี่ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอาแบ่งไว้ให้น้องมิดเลย
ตกท้าย
ตบท้ายด้วยปลาร้านิดหนึ่งเนาะ
บนิดละมากกว่า
นี่
นิดหนึ่งลายเติบเลย
จะได้หอม
ซีมเบิ่งเลยบัด ซีมรสชาติว่ามันสิออกมาแบบใด
เป่ามันเย็นก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่ง
เป็นระบบบัดนี้
กะว่าเย็นแล้วแหละ
ซีมมึงดูระวังลวกปากเด้อ เป่าต่ออีกเป็นเท่าใดแซ่บบ่
โอ้ ยกโป๊ะพี่น้องยกโป๊ะ
ยกโป๊ะว่าซั่น ตักใส่ถาดเลยบัดนี้ป๊าดโถ
ตักใส่ถาดเลยพี่น้อง จวดครับพี่น้องจวดจวด
ป๊า ดโถ อืม
แม่ตับมันนะ
อืม ถาตัวนี้มาอันได้ ได้ถาตัวนี้มากินหนูอยู่เรื่อยๆเว้ย
แมน ทั้งหนูทั้งตำบักหุ่ง
<laughs> ตับ
ตำบักหุ่งกับหมาน แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้วมาเด้อมาเด้อมาเด้อเบิดสุขุสุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ ผัดเผ็ดหนูหรือ หรือว่าขัวหนูนั่นเองบ่แม่นผัดนะขัวขัวลืมลืมลืม มันนี่หอมหวนหวนขึ้นมาแล้วป๊าดน้ำ น้ำนัวน้ำนัวพร้อมสด หนังมันบ่แม่นหนังหมูอรรถขนาดหนังหนูได้นี่หนูพุกหนูพุก มาเด้อมาเด้อมาแซ่บมากันเด้อพี่น้องเด้อ รอถาแกงเฮ็ดบัดนี้
ปาดบ่าวตาเตรียมจะเอาไปผัก
เอาหมูยองไปฝากพ่อน้องอ้อนพี่น้องบ่แม่นบ่แม่น
<laughs>
ขัวหนูนั่นเองจนเต็มกระปุกนี่พี่น้อง
ว้าเถอะ
เดี๋ยวสิเอาไปฝากพ่อน้องอ้อนเพราะว่าไปนำกันต้องแบ่งกันกินไป
แม่น
เดี๋ยวไปฝากคนกัน แล้วล่ะครับพี่น้องเอาจานขาวออกเพราะว่า ยามมันบ่พอกันเด้อันนี้ห้องผู้น้องน้องมิตรอันนี้แยกเอาเด้อบ่บ่มีน้ำปลาเออบ่มีปลาแดกใส่แต่น้ำปลานั่นน่ะแกงแกงเห็ด
อ่ะ เออเอายังค่ะลูก
แกงเห็ดเฟืองตัวนั้น เด้บ่าวตาได้มาเมื่อคืนนี่ ปาดโธ่มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อจะเต็มกระโตกเลยมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อพร้อมลงมือกันแล้วมื้อนี้
กินตับดิโซ่อ่ะ
ได้แม่ตาน่ะจักเพิ่นไปไสไปตึกสะดุ้งใช่บ่
ลุงลุง
ฝนบ่ตกฟ้าบ่ลงไปตึกสะดุ้ง มันจะเกินนะนะก็เดี๋ยว
สวัสดีปะลุง
น้องเน็ตเด้
กินข้าวกันเด้อปะลุงเด้อมาเด้อแม่ใหญ่แม่ใหญ่
จักเพิ่นไปใส่
ปะตาและเกิดบ่พันเด้
อ่ะไม่ไป
อ
เอามา
ดูเนาะอย่างเดียวแค่
กินข้าวเช้าแล้วก็ไปโรงเรียนลงเลย
ไปโรงเรียน
สบายดีพี่น้องอีกครั้ง น้องขีดเกมน้องขีดซักวัคซีนเมื่อวานนี่
จุ่มเดือดร้อยเลย
ตื่นไปอยากได้
บอกแข้งขนาด
ปาเถอะ
เราจักกูคนทุกอย่างเขาเกี่ยวกันได้
อ๋อเอาตอนเช้ามาไอ้เดี๋ยวเปิดเปิดแพงไงไงไง <laughs> ว่าเอาจนไปอยากได้ไอ้เปิดเปิดแพง
คุณนึกว่าคือจ้านสอนคุณนึกว่าคือหมุนครบ
อืม
ธรรมดาสร้างจ้าน
แต่เอ็มมันรักกูทุกอย่าง
สิปัวแบบนี้
อืม น้องขีด
ไปขายจะ
ตับตับตับ ปลาตับมาสามตับไก่
บอก อร่อยอร่อย โลกสมใจ
อืมตัวใหญ่ โอ้ยตัวหนึ่งตัวบ่ได้นะก็ใหญ่แต่ เสียใจอย่างนักนะว่าบ่ได้ถือเสียมถือหยังไว้
เมื่อน่ะเอาให้ไปนำให้พอน้องอ้อนหลัดตึกหลัดเลย
ตึกแน่ตึกเขาอุ่นบ่
คอยลงคือจากบูอ่ะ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 ไปเอา
หาของกินตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ได้ทั้งเห็ดเฟืองมาเพราะ เห็ดเฟืองไปเอาตะกล้องเฟืองพอน้องอ้อน คืน เอาไหมตับมัน
มันบอกกินตับ
อ่าคนงามบอกกินตับ
ชอบน้องข่อยกิน
อืม
บ่ว่าบ่งาม บ่งามข่อยก็บ่
อืม
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไปฮะ
เอาคำโบราณกินตับแล้วนานแล้ว
โอ้ยลูก
เซ่สุขุกเสา
บ่บ่บ่เจ็บจากลูกบ่เจ็บจากลูกมาหาแม่มา
มามาลูกมา อ่าพละ
หัวมา
ว้าว คนเก่งของผมมา บุเดือลูกหล่ะ นุ่นหน่อยดื้อ เข้าไปเข้าไปลูก เบิ
อุอาดู
ง
ว่าไว้
เออแม่จะฟัง อุอาก่อนค่ะอยากได้อุอาไปถูก
กินข้าวกับ จำดิ
นี่ อืม
จุญาว่ากำลังเกลี้ยง
ลูกเล่นได้ สี่โมงกว่า
อืมอืม
อย่างนี้เสียง
อาเมดเอิญชายมองกับเม็ด เม็ด
เป็นเสียงเอินคือ
บุงไปเอาค่ะ ปะมันบ่ว่าโชคเกิด เนาะ เป่าก่อน
ช่วงนี้หนู ทั้งกินมันทั้งกินเขาเขาออก ผู้ได้หน้าใกล้ป่านะก็เขาหมุนนะท่าน
เป่าเป่า
เป่าให้แน่นี่เอา เอาเป่าให้แน่เอา เป่าเป่า
พอ
เป่าแต่ของเพิ่นเองผู้หาผู้หา แล้วแซ่บด้วยมันคือ
แล้ว
แซ่บ ไม่ได้น้องเน็ตก็น้องเน็ตสิไปเรียนอยู่นะ
ตัวนี้ ตัวนี้แห้งแซ่บ
เราอะไร
น้องเน็ตจักคนกินกันยังถึงเขา
อืม อืม เจ็บบ่
ได้ข่าวจะบอก เออ อายุ
โอ้โห
นั่น
มา เอาเขา ไปผ้าเอามันเย็นก่อนลูกบ่แม่เป่าก่อน เป่าเอา เป่า
อืม
มันบ่ทันเย็นดิ เจ้าเป่ามันบ่ทันเย็นอ่ะ โหวับบาดเดียว
ระวังคาคอเด้อ
ย้ำ
เพราะ
หอนบ่ กินเฉย
บ่แน่บ่แน่อยาก
แซ่บคักเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยสุดจัดเมนูบ้านๆแต่ก็แซ่บเด้อเห็นว่าก็ได้ มื้อหน้าบ่ฮู้สิเฮ็ดเมนูหยังคันสิได้มาว่าซั่น ไปฮู้เมนูที่มันแซ่บก็เม่นมาบอกเลยเด้อมาในสิได้คอมลาพาจากกันเด้อพี่น้องขอมอบขอบใจทุกคนที่
สบายดี
เข้ามาติดตามมารับชมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายดี
จับได้แล้วก็ปล่อย บ่มี
บาย